จ้า มาพ้อระโงกเหลืองหมู่หนึ่งจ้ะ
ฮะ เข้าทาง
งามคักพี่น้อง เหลืองเขียว โอ้ย อย่างงามเลยจ้ะ ดอกนี้แฮงสวยแฮงจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่งจ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีเอฟซีสุผู้สุคนของชีวิตเห็ดนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเข้าป่าคือเก่าแหละจ้ะ มื้อนี้ก็มาพิกัดบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกจ้ะ ตอนนี้ก็ฮอดป่าแล้วจ้ะพี่น้อง มาลุ้นมารับชมนำกันจ้ะว่าสิหมานเห็ดอีหยังมื้อนี้จ้ะ ของเสาร์วันที่ 10 เมษายน 65 จ้ะ ไปจ้า ไปลุ้นนำชีวิตเห็ดเบิ่งจ้ะ ดอกแรกของคลิปมื้อนี้จ้ะ หลังเขียว ผึ้งแดงคำ จุ่มแรกจ้ะ ขาตันๆ เลยจ้า เห็นบ่หลายจ้ะพี่น้องกิน สามดอกจ้ะ ผึ้งเลือด ผึ้งขาลายจ้ะ งามคักพี่น้อง เหลืองเขียว โอ้ย อย่างงามเลยจ้ะ สีสันพี่น้องงามอีกแล้วจ้า ดอกนี้แฮงสวยแฮงจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงขาลายจ้ะ ดอกหนึ่ง จ้ะ ดอกงาม เห็ดผึ้งเลือด เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ ดอกยังน้อยอยู่เลยจ้ะ งามจ้ะ อีกหนึ่งดอก เขียวนี่สองดอกจ้ะ งามแฮงจ้ะ จ้ะ ดอกงามคักจ้ะ ดอกสวยๆ จ้ะ เหลืองเขียว จ้ะ จุ่ม มีตุ่มอยู่แล้วเนี่ย ขาวดินจุ่มงามจ้ะ หลังเขียวจ้า ดอกงามคือเก่าเลยจ้ะ หลังเขียวจ้า งามๆ ขาวเนาะ ตัวนี้ ดอกหนึ่งจ้ะ สองจ้ะ แข็งดีจ้ะ ตูมหนึ่งจ้ะ อีกหนึ่งดอก เห็ดผึ้งแดงจ้ะ เอาที่ลูก เห็ดผึ้งแดงสี่ดอกจ้ะ ผึ้งเขาจ้า เบิ่งท้องนะ เบิ่งท้องนี่จ้ะ อีกขึ้นอีกดอกหนึ่ง งามๆ เลยจ้ะ ผึ้งแดงข้ามจ้ะ
นี่คือดอกน้อยๆ แล้ว
ผึ้งแดง เห็ดผึ้งหวานจ้ะ อันนี้ขาลายลูก นี่
หวานแท้
หวานแท้ นั่นเดี๋ยวเก็บเลยนะ มีดอกน้อยจ่งไว้ เอาแต่ดอกใหญ่ ดอกนี้ลุ่มเก็บเลย เปิดไว้ลง ใส่กระตา จ้า อ่ะ ยังปาดกินทีหลัง ดอกกำลังสวยๆ เลยจ้ะ เจ้าของมันก็เฝ้าอยู่จ้ะ จ้า เบิ่งพุ่นอีกสองดอกจ้ะ นี่จ้ะ จุ่มทางนี้ เออ เก็บเลย จุ่มนั้น เก็บใส่มือเลย เก็บใส่มือเลย เห็ดบดดินจ้า ปาดเลย ปาดกำมาเลย นี่ค่ะพี่ ดึงมาเลยนะ เออ ดึงกันจ้ะ ขาวสองดอกจ้า อยู่หนทางเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลงท้องกันเลย เหลืองๆ เลยจ้ะ
งาม
ข้ามจ้า แดงข้ามอีกจ้า ค่อยๆ ไหนวะ กินมาเลย เฮ้ย สาม นึกว่าสอง พี่น้อง สามดอก แดงข้ามจ้ะ ดอกงาม เห็ดบดดินจ้ะ ไม่ต้องก้ม
เอาที่ละกระตาเจ้าของ เออ หนูว่าให้มันทายเปิดก่อนเปิด
จ้ะ ยังต้องออกใหม่จ้ะพี่เลี้ยงพี่น้อง อยู่ใต้ใบตองเนาะ นี่พี่น้อง
เออ เป็นหยังเลย
จ้ะ
เอาบ่ได้สังเกต เอาไปกินบ่ค่ะ
แม่น ลงยางก้มไปเลย หาเห็ด อ๋อพี่น้อง งามงามเลยเหมือนกันจ้ะ พี่จ้ะ นี่จ้ะ
นี่ห้องอะไร นี่
มองน้องไปเก็บไว้มันสิ น้องลูกยัง
มาพอของเขาจ้ะ ดอกคอน
มันจะสวยๆจ้ะพี่น้อง
กระตามันก็อยู่หั่น ใช้กระตากู
นี่มองคุณดิ โอ้ยขาพี่น้องสะอ่อนไว้ อีกตัวนึงจ้ะ จ้ะ
นั่นมันใจบ่
นี่
เบิ่งบ่คักเลยคิดว่ามันสิหัก
จ้ะเบิ่งน้ำอาจ้ะเก็บ
มันลม
ของสิไปก่อนคนเก็บเห็ดนะจ้ะ
มันลม
นี่ดอกน้อยอยู่จ้ะบ้านใหญ่เต็มที่ ขัดเอาดอกใหญ่ๆเพิ่นจ้ะ จ้า นี่จ้ะ เห็ดบัวคอนจ้าเก็บเลยลูกเก็บไรแม่ต้องผุนอย่าบังอย่าบังกล่องมืออย่าบังกล่อง เออ มาสายๆพี่น้องคุณน้ำกันจ้าว่าสิหมานบ่ หาเห็ดเผิ่งก็บ่มี
ไปทางไหน
แล้วถ่ายหันละ
แล้วก็ไปกินก็ออกงานดิ
บ่ได้ไปทางหน้าสิไปทางหลัง เห็ดเผิ่งซาจ้า เห็ดเผิ่งหนาหอนะจ๊ะเนาะ
ดอกไม้ปลูกไว้
ดอกหน่อยปลูกไว้จ้ะ งานนึงจ้ะให้ลูกสาวเก็บ เอาอย่างเอาพี่มีแต่ขี้เหอะ
ไปปลาได้เสีย
จ้ามาพอละโงกเหลืองหมู่หนึ่งจ้ะ
ฮะ เข้าทาง
หน่องามแฮง โงกเหลืองจ้ะ ปลูกเสยพี่น้อง จ้า ย่างสองดอกจ้า เผิงสาที่เผิงนาฮ้อจ้ะพี่น้อง
ฝนมันเถาถึงฝน
โอ้ย เออผมว่าเผาเนาะ เอาจ้ะ โงกกำลังโผล่เนาะ
งสอง
ขึ้นเลยค่ะ จ้ะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เก็บน้ำมีไงก่อน จ้ะพี่น้อง จ้ะอยู่ข้างที่ นี่
ยังว่าหันไปเบิ่ง
โอ้คำบ่เฒ่าถึงเนาะ
ถึงหมดยังวะ
โอ้ยพี่น้องงามเลย พี่น้องให้เพิ่งสาดหาหอยเลยจ้ะ อุ้ยมันจ้ะ ไอ้สีสุดเขาก็ตามหาจนมันจ้า ขึ้นผู้ได้จ้ะพี่น้องไม่ได้หาเขาไกลๆ
ก็ได้คิดห้องนี้ได้ดิ
จ้ะ
ก็ได้กินเนื้อย่าง
เดี๋ยวเก็บดอกนี้แล้วสิพาไปเบิ่งละโงกอีกจ้า นี่จ้ะ นี่จ้ะละโงกหมู่หนึ่ง พออีกแล้วจ้ะละโงกเหลือง ตัวนี้พันโพดีบันไดจ้ะพี่น้อง มันเป็นไข่อยู่จ้ะ นี่จ้ะ สองดอก นี่จ้ะ ละโงกเหลือง
ไข่มัน
จ้ะ จ้ะ พ้ออีกแล้วหมู่หนึ่งจ้ะ
ที่สิย่างลงมานี่นะ หันก็จะเห็น ผมดำอยู่แล้วนั่น
พี่น้อง
เห็นแต่อันนี้ ผมมาจะใส่เสื้อ
พี่น้อง
ไปเก็บนี่
สองจุ่มงามจ้า โอ้ย บ่คิดว่าฝันว่าสิได้เก็บพี่น้อง มื้อนี้ตามหาเห็ดเบิดมื้อ ว่าขึ้นมาเบิ่งเห็ดบดผูกเสยจ้ะ จ้ะ พ้ออีกแล้วจ้ะ เป็นแห้งแดดเนาะจ้ะเนาะ หาเก็บตามพะลาน
โอ้ย สิไปทางไหนนี่ คุณตาเก่ง โอ้ย ผมยังมี
โอ้ย พี่น้อง พ้ออีกหมู่หนึ่งจ้า ลูกสาวยังมาพ้อ พี่น้องงามแฮง จ้ะ เป็นจ้าจ้า
มันเห็ดละโงกหลายนี่
พ้ออีกสองดอกจ้า จ้าจะกลับบ้านแล้วจ้ะ อีกสองดอกจ้า งามพี่น้องจ้ะ แม่จุ่มแล้วไข่อาม เพิ่นเฮ็ดอันนี้เปิดไว้ จ้า อีกดอกหนึ่ง
ดู
โอ้ย ผมว่าไปเอามีดอยู่กับตาเลย
เนาะ ลุกมาโหลดเลยพี่น้อง
มีสามดอกจ้า พ้ออีกหมู่หนึ่งเนาะจ้ะ มีอยู่เจ็ดดอกจ้ะหมู่นี่ กินเลย เนี่ย มีสองจ้า สองดอก มาทางพี้อีกจ้า สองดอก โอ้ สามจ้า ดินพุๆ อยู่นะ หมู่นี่แปดดอกจ้ะ มีแต่ละโงกเหลืองจ้ะ นี่เห็นดอกเดียวจ้ะ จ้ะ อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอก นี่จ้ะ เห็ดผึ้งสาดจ้า พี่น้องงามๆ เลย โอ้ย หมานคักหมานแน่จ้ะ อีกดอกหนึ่ง จ้า อีกดอก บานจ้า
มันไปที่เหี่ยว
ถืกแดดเหี่ยวจ้ะ เอาเลย มีสองดอกจ้ะ มีเจ็ดดอก ดอกยางงามเลยจ้า เอาเลยจ้า ขออีกหมู่หนึ่งจ้ะ
โอ้ย พี่น้อง
นี่สามจ้ะ ตัวนั้นเหี่ยวเนาะจ้ะเนาะ จ้า ดอกหนึ่งจ้ะ บ่เห็นหมู่เพิ่นบ่ โอ้ นั่นหมู่เพิ่นเห็นแล้วจ้ะ
เห็นแล้วบ่
เห็นแล้ว จ้า หมู่เพิ่น เห็นดอกเดียว เก็บเลย พี่น้อง <laughs> อ๋อ ที่แรกบ่ได้เคลียร์เนาะ อยู่ใต้ใบตองหายากเลยจ้ะ จ้า เอาเลย จ้า หมู่เพิ่น
ดอกอ้อ
อ้ออือจิ๋ว
อ้อ
จ้า เก็บเลย
เอาไปที่หัวลง ลงหางกูก็สิน้องคนตัว
แม่นเด้อจ้ะ หมู่นี่ใหญ่ โอ้ย ตัวผมกับแม่จ้ะ เดี๋ยวให้อาไปเอาจ้ะ โอ้ย พ้อละโงกรอบค่ำจ้ะพี่น้อง จะฝ่าวในเด้อจ้ะ ถ้าสิมีอิหยังจั่งใดก็ขอโทษขออภัยจ้ะ ลงคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งคือสิสะอยู่เด้อจ้ะมื้อนี้เด้อ เพราะว่ามาเห็นละโงกตอนค่ำจ้ะ ก็ขอบคุณเอฟซีผู้ติดตามจ้า ที่ให้กำลังใจชีวิตเห็ดนะจ๊ะเนาะ มื้อนี้มาถืกภูอีหลีจ้ะพี่น้อง อลังการงานสร้าง โงกเหลือง ตามพระลานหินจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นตั้งบ่อยู่เลิกเนาะจ้ะเนาะ พากันเคลียร์ออกก็ล้มเบิดจ้ะ อุ้ย ละโงกสะออนหลายจ้ะ นี่พี่น้อง โอ้ย นี่อีกหมู่หนึ่งเลยจ้ะ ต่างหาก นี่จ้ะ เวลาก็ค่ำพี่น้องเอ้ย เห็ดก็เห็นจะแม่นม่วน มื้ออื่นยังมาลุยนำกันใหม่จ้ะพี่น้อง จ้า จะพาพี่พาน้องกลับบ้านแล้วจ้ะ มาเบิ่งยอดเห็ดของเฮาเนาะจ้ะเนาะ ว่าเฮาหมานหรือบ่หมานจ้ามื้อนี้ นี่จ้า ยอดเห็ดของเฮามื้อนี้ ตอนช่วงแรกๆ เก็บอยู่ป่าล่างบ่มีเห็ดจ้ะพี่น้อง หายาก เห็ดบดดินก็กำลังออก คันคนบ่ฮู้ฮ่มฮู้โซนก็บ่ได้จ้ะ เห็ดออกเป็นโซนเนาะจ้ะเนาะ วันนี้ก็พากันตัดสินใจขึ้นมาภูจ้ะ มาหาเห็ดบดขอน ฟลุกมาเจอละโงก เจอเห็ดเผิ้งชาด เห็ดเผิ้งหน้าห่อจ้ะพี่น้อง หมานจนเต็มตาเลยจ้ะ เหลือก็บ่หลายเนาะจ้ะ จนสิเต็มกะตาแล้วจ้ะ ทั้งสองตา ตัวนี้เป็นกะตาของชีวิตเห็ด ตัวนี้เป็นของอาวกับอาจ้ะ ละโงกเราก็ได้อยู่ แต่ว่าอยู่ข้างล่างเนาะจ้ะ เราเอาใส่ถุงมัดไว้ ยอดเห็ดก็ถือว่าสุดยอดความหมานคือเก่าจ้ะพี่น้องมื้อนี้ บ่คาดคิดบ่ฝันว่าสิพ้อละโงก จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดแหน่เด้อจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้ะพี่น้อง จึงสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะจ้าเนาะ พิกัดที่เฮามามื้อนี้กะภูบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริกจ้ะ ขึ้นมาทางภูงิ้วพี้จ้ะพี่น้อง จอดรถไว้ก็ย่างไกลอยู่จ้ะ ประมาณ 4-5 โลพุ้นจ้ะ กว่าสิถึงภูเนาะจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละจ้ะ จะกลับบ้านแล้วจ้า สวัสดีจ้า